มาค่ะ จ้ำกัน เนี่ย กินขนมจีนปีใหม่นี่จ้ะ อายุจะได้ยืนยาวคือเส้น แซ่บ ผักซี ซีมอนข้าวปุ้น ป๊าด แซ่บ แซ่บโพดโพ มาค่ะ วันนี้สาวเดือนทำขนมจีน นี่ให้เป็นจับคือได้ข่อยก็ได้ จะจับดิ อุ้ย เอาเบิดนี่แหละเนาะ ขนมจีนน้ำยาป่า ชิ้นปลาทำเองแล้วค่ะนี่เด้อ ชิ้นปลาทำเองก้อนน้อยๆ ขอลอกแค่เล่ <laughs> วันนี้วันหยุดนะคะ ปีใหม่ก็ทำนี่กินค่ะพี่น้องค่ะ นี่ลูกชิ้นปลาข้นๆ เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่เด้อจ้าเด้อ สวัสดีปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุข สุขภาพแข็งแรง รวยๆ นะคะพี่น้องค่ะ คิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกๆ อย่าง ทุกๆ ประการนะคะเด้อ ไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะพี่น้องค่ะ ให้มีความสุขวันปีใหม่กับครอบครัวค่ะ วันนี้กะสาวเดือนเฮ็ดขนมจีนค่ะ วันคริสต์มาสก้อย วันนี้ก็จะมากินขนมจีนในวันปีใหม่นะคะ <laughs> ป๊าด ขนมจีนสุดสิได้กินเด้พี่น้อง ข้อยปั้นลูกชิ้นเอง ข้อยเฮ็ดน้ำยาเอง ข้อยเฮ็ดเองเบิดทุกอย่างเด้อจ้ะเด้อเนี่ย ลูกชิ้นปลาค่ะ ลูกชิ้นปลาซื้อมาแล้วก็มาปั้น มันแซ่บบ่ มาค่ะ แซ่บๆ วันปีใหม่ ให้อายุยืนยาวเหมือนเส้นขนมจีนสาวเดือนนะคะ ทุกๆ คนค่ะ ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมตลอดมา สนับสนุนตลอดมานะคะ ขอบพระคุณนะคะ แซ่บ ลืมยังล่ะ มาค่ะ ฉลองปีใหม่กับยาสร้างแมวเป่าคือเก่าค่ะพี่น้องเอ้ย กินแล้วมันกินข้าวแซ่บค่ะพี่น้องจ๋า จวด เชอรี่ดอง <laughs> ยาสร้าง สร้างหลายค่ะพี่น้อง ผักข้อยก็คือเก่าล่ะค่ะ อาญาสวน บ่ต้องห่วง แซ่บๆ ขอใช้ช้อนแล้วกัน ไม่กินโดนแล้ว กรอบ แกง ครับ <laughs> แซ่บจริง จานบางอย่างเลย ข้าวปุ้นปีใหม่นำสาวเดือน ขนมจีนน้ำยาลูกชิ้นปลา ฉลองปีใหม่ก่อน แซ่บจ้ะ ต้องฮ้อนแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันฮ้อน เต็มมือก่อน ซ้ำยันมือนี่แหละ ทั้งมือทั้งช้อนทั้งส้อม <laughs> มาจ้า แซ่บๆ วันหยุดนะจ้าวันนี้ หยุดวันเดียว งานหลาย ปั้นแบบว่าหน่อยหน่อย แบบบ้านเฮาแม่พี่น้อง มาค่ะ จำก่อน เนี่ย กินขนมจีนปีใหม่นี่จ้ะ อายุจะได้ยืนยาว คือเส้น แซ่บ ผักซี ซีมอนข้าวปุ้น ป๊าด แซ่บ แซ่บปวดปัว ครับ มีคนบอก นะ ข้าวปุ้นเนี่ย ใส่แล้วเนี่ย แซ่บ เข้ากัน มาจากเพื่อนมา ปุ้นต้องผักเยอะ อร่อย เห็นบ่ หลายเด้อ แบบ ก็เดี๋ยวเอาปลาทูน่าทำนะจ๊ะ ใบมะกรูด พกมาจากบ้าน หอม แม่ห่อให้ <laughs> ใบมะกรูดแม่ห่อให้ ตะไคร้ก็ห่อให้ มีความสุข ยังบ่ได้กินข้าวกับพ่อกับแม่ กับครอบครัว มีความสุข ได้กินอาหารอร่อย แซ่บ แบบบ้านๆ โทรไป เน็ตไปซากิน กะฮักกะฮัก เฒ่าสองเฒ่าป้อนกัน มาโทรไปเพิ่นป้อนข้าว ป้อนแปะซา สามีเพิ่น ผัวเพิ่น ห่อเมี่ยงแปะซา ปลานิล ถือโตน กินฮอดพ่อแม่ ไปค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้กลับบ้าน กินข้าวกับพ่อกับแม่พี่น้องเอ้ย ไปอยู่ไกลโพด <laughs> ไปอยู่ไกลเขาสิกลับไปดูอยู่ ปวดกลับปีละเทื่อพี่น้องเอ้ย ไปกลับบ้าน กลับดูค่าเครื่องแพงเนาะ <laughs> มีโอกาสก็สิกลับไปกินข้าวนำเพิ่น มีโอกาสกลับไปกินข้าวกับพ่อกับแม่เด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดมีพ่อมีแม่กะฟ้าวค่ะ ฟ้าวหาความสุขกับพ่อกับแม่ มีโอกาสก็เฮ็ด กตัญญูกับพ่อกับแม่พี่น้อง เห็นแล้วก็เจริญอีหลีจ้ะ เจริญ หาโอกาสไปอยู่กับครอบครัวแบบมีความสุขครับพี่น้อง แล้วพ่อกับแม่ความสุขที่สุดแล้วพี่น้อง อาหารก็บ่ต้องหรูหราดอกพี่น้องเอ้ย บ้านๆ เท่านั้นล่ะ ความสุขคือเก่า <laughs> มีพ่อมีแม่กินนำ นั่นล่ะจ้ะ เราเรื่องเราเถอะว่ะ ครับ ขออภัยค่ะ น้ำดัง ครับ เป็นเหนียวนุ่มดีขนาด นี่แดดดีดี เมื่อวานข้อยกลับมาพี่น้อง ก็เมื่อยหลาย นอนแต่เมื่อวานจนฮอดอัน 4 โมงแลง 4 โมงเช้า มันก็ฟื้น <laughs> นอนหลายๆ หยังบ่ค่ะ ใบอันไม่ต้อง ใบมะกรูด หอมดี หอมแซ่บดี ต้นหอม ส่วนจ้อยใส่ ผักเยอะๆ อร่อยข้าวปุ้น ปั้นเองแซ่บเอง นี่กินเองประจำค่ะ ลูกชิ้นปลา ง่าย สุกง่าย ทำง่าย มือคำ แซ่บเนาะ ขอใหญ่เลย เบิด เบิดยังไงอะ น้องแซ่บ เอาละค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าด แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บเกลี้ยงถาดค่ะพี่น้องค่ะ เมนูนี้นานมากแล้วยังไม่ได้จัด <laughs> เฮ็ดเองแซ่บเองคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ สาวเดือนก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนสาวเดือนมาตลอดนะคะ ก็ขอให้ทุกคนสนับสนุนสาวเดือนตลอดไปค่ะ แล้วก็ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่นี้นะจ๊ะ <laughs> ขอให้ทุกคนน่ะสุขภาพแข็งแรงรวยๆ รวยๆ ค่ะพี่น้องค่ะ พบกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ